เอ้า นี่กูมาอยู่หลังรั้ววัดได้ไงเนี่ย
ใช่มึงก็อ้อมสิมึงตาม GPS ก็เป็นงี้แหละ
เออ ไม่รอกูเลย
กูตาม GPS มามันก็จะให้กูลงทุ่งตะปึ๊ด
ก็ดูทางดูอะไรบ้าง
เจอตัวจะตบไปดิ้นเลยอีซิลี่
ว่ายังไงจ๊ะ
ไม่เจอมันหรอก
แม่ชีเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้ว
เกิดเรื่องอะไร
ตอนนี้ แม่ชีต้องยอมรับออกมาก่อนว่าแม่ชีเนี่ยคือแม่ชีราตรีครับ
จะให้แม่ชียอมรับได้ยังไง แม่ชีไม่ใช่แม่ชีราตรี
ถ้าเกิดแม่ชีไม่ยอมรับว่าแม่ชีคือแม่ชีราตรีเท่ากับแม่ชีเนี่ยฆ่าคนไปหนึ่งคนแต่ถ้าเกิดแม่ชียอมรับเท่ากับว่าแม่ชีเนี่ยช่วยชีวิตคนไว้หนึ่งคนเลยนะครับ
ถ้าอย่างนั้น เพื่อช่วยชีวิตคนคนหนึ่ง
ครับ
แม่ชี จะยอมรับก็ได้ ว่าแม่ชีคือแม่ชีราตรี
ฮะ
นี่
สรุปแล้ว
ยังไม่ตาย
ก็คือพี่ราตรี เอ้า พี่ราตรียังไม่ตาย
ก็ยังไม่ตาย
โธ่พี่ราตรีนี่ หนีไปกระโดดน้ำเนี่ย เห็นไหมแล้วไม่ตาย รอดมานี่หุ่นเป็นปลาไข่เลย
ไม่ใช่ แม่ชี
อ่ะดูดิดูเนี่ย
ผมมีเรื่องจะถามแม่ชีทั้งเรื่อง
เป็นครึ่งคนครึ่งปลาดูดิ
แม่ชีน่ะเป็นชีบวชอยู่ที่วัดมาก็หลายปี
อืม
ใช่จ้ะ
เออ
อยู่คนเดียวและแม่ชีท้องได้ไง
จะเอาในเรื่องหรือนอกเรื่องล่ะ
เอาในเรื่องนี้อันนั้นเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่องถ้าเกิดแม่
เออ สรุปแล้วพี่ราตรี
ยังไม่ตาย
โอ้ย จริงเหรอเนี่ย
ถ้าเกิดแม่ชียอมรับว่าแม่ชีคือแม่ชีราตรีผมจะเล่าให้แม่ชีฟังเลยเดิมมีชื่อว่าราตรีได้เสือกับแม่ทัพมนตาจนกระทั่งท้องแม่ทัพมนตาบอกว่าจะเข้าไปในเมืองและอีกไม่นานจะมารับแม่ชีเข้าไปอยู่ในเมืองด้วยแต่ว่าแม่ทัพมนตาก็ไม่กลับมาแม่ชีก็รอจนคลอดลูกมาแล้วแม่ทัพมนตาก็ไม่กลับมาสักที
อืม อืม เล่าต่อเลย
แม่ชีน่ะน้อยเนื้อต่ำใจหนีไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตายแต่ตอนที่แม่ชีหนีไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตายและรอดมาบวชเป็นชีเนี่ยเป็นไปมายังไงเนี่ยผมไม่รู้ครับ
ทำไมล่ะ
ก็ตอนนั้นผมไม่ได้เล่นด้วย แม่ชีนำมาบวชเป็นชีแล้วแม่ชีก็ทิ้งลูกไว้กับแม่ต่อมเลี้ยงแต่ว่าแม่ชีก็คงจะรู้แล้วว่าเด็กคนนั้นหายไปหายไปก็ไม่ได้ไปไหนนะครับไปอยู่ในเมืองอยู่กับองค์สันตะมีชื่อว่าเทพไตร ตอนนี้โตแล้วครับแม่ชีต่อมาไม่นานองค์กษัตริย์สันตะเนี่ยถูกใบก้อนเหลืองตายไป
แต่
เอ้ย
แล้ว
อะไรนะ
เจ้าก็โดนยาพิษ
เจ้า
โดนไซยาไนด์
โดน อ๋อโดนอะไรนะยาพิษ
เออเจ้าตาย
เสียชีวิตตาย
เจ้าตาย
เจ้าตายอ้าวเจ้าตายก็จ่ายรอบวงดิ
อืม ตลกตลอดเลยนะ เต่านะ
พอองค์กษัตริย์สันตะทรงสวรรคตลงก็ไม่มีใครขึ้นครองราชย์แทนพระองค์ท่านก็มีแต่องค์เทพไตรเท่านั้นที่ขึ้นครองราชย์แทนพระองค์ได้ทีนี้พระองค์ พอเก็บศพอะไรเรียบร้อยองค์เทพไตรเนี่ยก็สั่งให้ทหารเนี่ยขึ้นเฝ้าใครมีคำถามก็ถามกับพระองค์ท่านได้ขอให้ยกมือขึ้นเป็นทีให้ออกหลวงราชลงหลานหรือแม่ทัพมนตานั้นยกมือขึ้นถามแต่ไปถามเรื่องอะไรรู้ไหมแม่ชีไปถามเรื่องสร้อยดินสอคอเคล็ดครับ
เอ้ย
อะไรเนี่ย
มันนอกมากมึงอะ
อะไรล่ะ
เขาเรียกสร้อยพระสอคอเพชร
ไม่ใช่สร้อยดินสอเหรอ
ไม่มีสร้อยดินสอ
เออกูก็ว่าถ้าเกิดมันมีสร้อยดินสอมันต้องมีสร้อยยางลบด้วย น่าจะชนกันอยู่แล้วแต่คนนี้
ดึงทำไมอะ
ไปถามเรื่องสร้อยสิสอคอเซ็ตอะไรเนี่ยทุย
สร้อยดินสอไอ้
ยิบหายมีอยู่อันเดียวพันกันไม่เขาได้
สร้อยพระสอคอเพชร
ไปถามเรื่องสร้อยพระสอคอเพชรเข้าพระองค์ท่านก็บอกว่าติดตัวกับพระองค์ท่านมาตั้งแต่เด็กแม่ทัพมนตาบอกกับพระองค์ท่านว่าพระองค์ท่านนั้นไม่ใช่ใครเป็นลูกของแม่ทัพมนตาเองพระองค์ท่านน่ะโกรธมากสั่งให้ทหารจับตัวแม่ทัพมนตาไปประหารชีวิตครับ
ไม่ได้ นี่ลูกกำลังจะฆ่าพ่อตัวเอง
ครับผม
ไปรีบไปช่วยก่อนแล้ว
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ไปแล้ว
โอ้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 
แล้วจะช้าทำไมรีบไปช่วย
อ้าวแม่ชี
ทำไม
นี่
ทำไมล่ะ
ปะโถก็แม่ชีเป็นแม่ชีแล้วผมเป็นฆราวาสแม่ชีมาถูกเนื้อต้องตัวผมผมก็เป็นอาบัติไปห่า
ชีต้องพูด
แม่ชีลืมตัวจ้ะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมพาแม่ชีไปแม่ชีออกหน้าผมไปก่อนเลยครับ
เอ้า ถ้าจะพาไปก็ต้องนำหน้าสิ
อ่ะก็ไปรถซาเล้งผมคนขับอยู่ข้างหลังอ่ะ
โถ
ไปครับแม่ชีไปไปไปเชิญอย่าวิ่งอย่าวิ่งเยอะนะมันกระเทือนมันกระเทือนกระทั่ง
งั้นแม่ชีไปก่อนนะ ทำไม
ไปไปไป
ไอ้เต้า มึงจะไปไหนอะ
เอากูก็จะไปตามแม่ชีเสคอน
มานี่ก่อนมา
ฮะ
มานี่ก่อน
มึงจะไปก่อนไหนอีกล่ะ
เฮ้ย
กูจะไปสุพรรณแล้ว
อืม อย่าเพิ่งรีบเดี๋ยวก็จะเลิกแล้ว
รีบสิกูเดินไป
เออ มึงฟังมึงเล่าเนี่ยให้พี่ราตรีเขาเนี่ย โอ้เล่าเป๊ะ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 เลยอ่ะไม่มีพลาดเลย
เนี่ยแน่นอน
จำได้ไงอ่ะ
อ้าวกูออกตั้งแต่ฉากสองน่ะ
อ๋อ
ไอ้คนนี้
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เออกูออกแต่ฉากสองเลย
แต่ว่ากูว่ามึง
วิ่งจนลูกสะบ้าร้อนจีเลยเนี่ย
เพราะว่ามัน หายไปตอนหนึ่งว่ะ
ไม่หายแล้วกูเล่าไปหมดแล้ว
นี่ มันหาย
หายตอนไหน
ตอนคนรักเด็กอะ มันหายไปไหนอะ
อยากรู้ไหมล่ะ
ก็อยากรู้สิ
ตามไปดูสิ
อ๋อ